สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะกำลังจะเดินทางไปหายายแต่ตอนเนี้ย มาแวะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันวันนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าแพง อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ โอ้ ลืมไปนะวันนี้วันอาทิตย์อ่ะ เราไปทำงานวันอาทิตย์ งงเลย เวลาจอดเติมน้ำมันแล้วร้อนมากเลย เพราะว่าเราจะต้องปิดแอร์ด้วยอ่ะ ร้อนจริงๆ อาหารมื้อเช้า กินอะไรดี พวกนี้ก็น่ากินเนาะแต่ว่าน้ำตาลทั้งนั้นเลย ลุงกินน้ำตาลไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นเบาหวานค่ะ เพิ่งมารู้เมื่อวันจันทร์นี้เองว่าลุงเป็นเบาหวาน อดกาแฟไม่ได้ แต่ดีนะที่ลุงก็กินกาแฟไม่กินน้ำตาลอะ่ะ ไม่งั้นเดือดร้อนไปใหญ่เลย อาหารมื้อเช้าของป้านี่ มีไข่ดาวหนึ่งลูกแล้วก็เบคอน ลุงก็เบโก้แบบเดิม แล้วก็ green tea ของลุงก็กาแฟ
เป็นลบได้ไหม
ลบได้แต่ต้องพูดเข้าไปไง ไม่อร่อยเลยจบมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เดินทางไปหายาย โอเค จะไม่มีการถ่ายในที่ทำงานให้ดูแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานที่ทำ โอเค ตอนนี้ก็ไปบ้านพี่สาวป้าต่อ ไปช่วยต่อสปริงเกอร์ให้พี่สาวค่ะ อู้ในรถร้อนมาก ตอนนี้105 องศาฟาเรนไฮต์ร้อนมากๆ อยู่มุมไหนก็ร้อนตอนนี้ เอาตายแล้วเปิดประตูไม่ได้ มาถึงที่ เปิดประตูไม่ได้ ต้องใช้วิธีกดแบบแรงมากเลยอะแค่ต่อแค่นี้นะต่อนี่มา มันไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าอุปสรรคคือความร้อนค่ะ เนี่ย หน้าแดงก่ำเลยร้อนจริงๆโอเค เนี่ยต่อสายนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นสายสปริงเกอร์ล่อไปเลย ล่อไปเลย แล้วก็ <laughs> มาทำ สายเล็กๆต่อจากสายดำเล็กเนี่ยแล้วก็ต่อขึ้นมา ตามต้นไม้ทุกต้นเลย ตอนนี้ ไปเมืองไทยก็ไม่ต้องห่วงต้นไม้ละรับรองต้นไม้งามกว่าที่เคยเป็นด้วยฮะ โอ้ยดูหน้าดิ ตายตายตาย ไปละ กลับไปบ้านละป่านนี้เจ้าแม่กะหิวแล้วบายที่รัก ข้างนอกอากาศดีเนาะ ข้างในลมมันไม่ลงไงฮะ โอ้ยลมมันไม่ลง เดี๋ยวไปดูเจ้าแม่กาสงสัยคงหิวหน้าดูละวันนี้ต้องบอกว่าร้อนมาราธอนแต่ยังสูงยังจะขึ้นสูงกว่านี้อีกนะจะขึ้นไปถึง120ทุกปีเลยค่ะ กินข้าวกินข้าว หิวเลย หิวเนาะ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับการดูจันทรุปราคาอยู่ค่ะใช่ไหมจันทรุปราคาใช่ไหม
เวลาข้างใต้อะเวลามันเต็มแล้วจะเห็นดูรอบๆเดี๋ยวเริ่มมันเป็นวงๆแล้วเห็นไหม เริ่มมันเป็นวงๆแล้ว แสงไม่
โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย